Dash.space คาเฟ่สีขาวบรรยากาศดี พร้อมกับมุมถ่ายรูปสุดชิค เอาใจสายมินิมอลกันสุดๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Check In อยู่กับโบกี้นะคะ เราอยู่ที่ร้าน dash.space ค่ะ คาเฟ่นี้นะคะจะบอกว่าปังมากสีขาวเรียบหรูสไตล์มินิมอลสุดๆเลยค่ะ วันนี้นะคะโบกี้ก็เลยแต่งตัวเป็นชุดสีเขียว เวลาถ่ายรูปลงเนี่ยจะได้ดูโดดเด่นนะคะ วันนี้รูปจะเป็นยังไงตามโบกี้กันไปเลยค่ะ
Oh, you see my smile. Yeah, baby, take a good look. Oh, you see my smile. Look a little bit closer. Ooh, yeah, you see my smile. I need you, need you. I need you, need you.
ค่ะเดินเข้ามาทางด้านโซน outdoor ของทางคาเฟ่นะคะ เราก็จะเห็นเป็นสวนมีก้อนหิน แล้วก็มีทั้งบ่อน้ำเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าดูแบบธรรมชาติ feel ธรรมชาติเหมาะกับการพักผ่อนอย่างมากเลยค่ะ
I need you, need you.
มุมตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมสุดปังสุดฮิตที่คนชอบมาถ่ายรูปกันค่ะ มุมนี้นะคะคือมุมบันไดสุดฮิตของคาเฟ่อีกมุมหนึ่งเลยค่ะ เราจะนั่งหรือว่าเราจะยืนก็ได้นะคะ โพสยังไงก็ปังค่ะ อีกหนึ่งมุมเลยนะคะ ที่มาที่นี่เราห้ามพลาดก็คือมุมนี้เลยค่ะโบกี้เนี่ยแอบไปทำการบ้านใน Instagram มาแล้ว บอกเลยว่าแต่ละรูปที่ถ่ายมุมนี้เนี่ย ปังค่ะ ใครที่มาร้านนี้ห้ามพลาดมุมนี้เป็นอันขาดค่ะ ค่ะเข้ามาแล้วนะคะ จะบอกเลยนะคะว่าบาริสต้าขาวมากทุยไม่ใช่ หมายถึงการตกแต่งขาวมากค่ะ ข้างในนี้นะคะเขายังมีสินค้าให้ซื้อมากมายเลยค่ะ เป็นสินค้าพวกมินิมอลนะคะ สวยมาก เป็นกระเป๋าตังค่ะ เห็นแล้วก็อยากจะช็อปเลยนะคะ Bonjour หลายๆคนอาจจะงงนะคะว่าพูดภาษาฝรั่งเศสทำไม แต่จะบอกว่าเป็นเพราะว่าซุปนี้เลยค่ะ หลายคนว่าเอ๊ะซุปอะไร แต่จะบอกว่านี่ชื่อว่าอิสปาอองนะคะ ซุปจากฝรั่งเศส ประกอบไปด้วยลิ้นจี่ราสเบอร์รี่ แล้วก็ rose ค่ะ ไหนเราลองไปชิมกันนะคะ ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ อันนี้ครั้งแรก จะบอกว่าให้ความสดชื่นมากค่ะจานนี้ซุปนี้ รู้สึก feel fresh เลยค่ะ เครื่องดื่มแก้วแรกนะคะ ชื่อเมนูว่าอันเบียค่ะ มีส่วนผสมของยูสุกับชาเกมไบชะนะคะ เรามาลองดูกันเลย รสชาตินะคะก็จะมีความหวาน ความเปรี้ยว ความซ่านะคะ จากผลไม้ เครื่องดื่มนี้ก็สามารถ fresh คุณได้เหมือนกันค่ะ มาต่อกันด้วยเมนูเครื่องดื่มแก้วที่2นะคะ ชื่อว่า Summer Time ค่ะ น้ำสีชมพูฟรุ้งฟริ้งมากเลย ดีมาก มันมีแบบความหวาน ความเปรี้ยว ละมุนกลมกล่อม จะบอกว่าแก้วเนี้ยคือน่าจะเป็น favorite ของโบกี้เลยค่ะ มาแล้วต้องอย่าลืมสั่งนะคะ Summer Time ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบกี้ก็ได้รูปไปเยอะเลยค่ะ ก็ใครนะคะที่เป็นสายมินิมอลอยากจะถ่ายรูปแบบชิคๆ cool ๆแนะนำที่นี่เลย dash.space ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของโบกี้แล้วนะคะ พบกับโบกี้ได้ใหม่ในรายการ Check In ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง RUSH Stories ค่ะ บ๊ายบาย